ถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่มีชื่อตัวเองทำอย่างไรดี เมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่มีรายชื่อตนเองอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือเจ้าของบ้านพบว่ามีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของเรา เราไม่รู้จักและเขาก็ไม่ได้อาศัยอยู่จริง ไม่ต้องตกใจค่ะ เราสามารถขอเพิ่มชื่อถอนชื่อ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้ พร้อมสำเนาทะเบียนบ้านไปที่อำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่น และยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อภายใน สิบ วัน ก่อนวันเลือกตั้ง ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส